สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indie Channel นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับเว็บสุ่ม True Money อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมมี การสุ่มแบบใหม่มาแนะนำนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ คะแนนที่ผมใช้สุ่มเนี่ย ผมก็จะใช้คะแนนฟรีในการสุ่มนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ เราจะได้รับนะครับห้า point นะครับสำหรับเพื่อนที่เราเชิญมานะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยสมัครจะได้ห้า point ไปเลยฟรีๆนะครับ ถ้าสมัครนะฮะ แล้วก็เราสามารถไปเชิญเพื่อนมาให้สมัครได้นะครับ เราก็จะได้บวกอีกมาอีกห้า point นะครับ เมื่อครบ ยี่สิบห้า point ขั้นต่ำเมื่อไหร่ ก็สามารถสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับผมนะฮะ ก็แนะนำให้ใช้ point ฟรีก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเงินนะครับ กรณีที่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีได้มีไม่ได้นะครับ ก็ผมก็จะมาสุ่มให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ เพื่อนๆที่อยากสมัครนะครับ สามารถสมัครได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนลิงก์ผมด้วยนะครับ โอเคนะ เมื่อกี้ก็แอบสุ่มไปหนึ่งรายการนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ อ่า วิธีนี้มันเป็น อ่า มีอยู่สองเกมมันเพิ่มมาเกมใหม่ก็คือมันเป็นเปิดกล่องนะ เป็นเกม box นะฮะ อ่ะ กดเล่นเกมเลยนะครับ ในมือถือใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง Android iOS นะครับ เราใช้ในอินเทอร์เน็ต ก็คือในในเบราว์เซอร์ครับ ใน Chrome Firefox อะไรเงี้ยครับ ไม่เกี่ยวกับระบบนะครับ อ่า ผมจะใส่โอกาสทุกอันเลยนะนะครับ ผมมี อ่า พออยู่ สามพันห้าร้อย นะครับ ผมก็จะสุ่ม แต่ว่า box เนี่ยมันแพงกว่านิดนึงนะครับ box นี่มันแพงกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบ box มากกว่านะ โอกาสได้นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ไม่ได้นี่โอกาสได้นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า ผมใช้เพิ่มโอกาส สามสิบห้า นะครับ เป็น วี ไอ พี นะครับ อ่า นะครับ อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสได้นะครับ อ่า ได้สองใบแล้วนะครับ ผมว่าอัตอัตราการได้เนี่ย น่าจะสูงกว่าเลื่อนนะ นะครับ และมันก็ไวกว่าด้วยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันแล้ว มันแล้วแต่ดวงเราอะครับ อืม อันนี้ผมใส่โอกาสด้วยนะครับ อ่า มันก็แล้วแต่ครับ ใกล้เคียง ใกล้เคียงกันเนี่ย ได้ไม่ได้ อ่า อันนี้สุ่มทีละสี่สิบบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ ไอ้ ไอ้ที่เป็นวงล้อครับ จะทีละยี่สิบห้านะครับ อ่า ผมจะสุ่มไปยาวๆเลยนะครับ อืม นะฮะ อ่า ได้ ก็ถือว่าออกบ่อยอยู่นะฮะ อ่า สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สุ่มทีนี้เจ็ดสิบห้าบาทเลยนะฮะ อ่า ไม่ใช่เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าบาทเลยนะครับ สุ่มหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าผมใช้ point ฟรีนะ เพื่อนๆสามารถทำแบบผมได้เลยนะฮะ อ่า นำลิงก์ไปโปรโมทได้นะ ใน Facebook ให้เพื่อนเราสมัครในกลุ่มอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ของฟรีนะ ของฟรีนะฮะ อ่า บางคนอาจจะดวงดีได้ ยี่สิบห้า point สุ่มได้บัตร ทรู ห้าสิบ ก็ได้นะครับ ก็ไปรับมาเติมได้เลยนะ บัตรฟรีใช้ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สุ่มมาเยอะแล้วนะครับ ก็คลิปที่ผ่านมาก็สุ่มมาหลาย หลายครั้งแล้วนะครับ อ่าอันนี้สุ่ม อ่านี่มีแต้มอยู่ สามพันห้าร้อย เนี่ยสุ่มประมาณ ประมาณสี่สิบครั้งนะครับประมาณโดยประมาณนะ ครั้งเนี้ยนะฮะเพราะว่ามันมันครั้งละแปดสิบห้า ก็สิบถ้าครั้งละร้อยเนี่ยสิบครั้งก็สามพันนะฮะ ครั้งละร้อยสิบครั้งก็ครั้งละร้อยสิบครั้งก็หนึ่งพันนะครับผมมีสามพันก็สามสิบครั้งนะประมาณประมาณสามสี่สิบครั้งนะครับ อ่าโอเคนะครับน่าจะหมดแล้วนะฮะ refresh หน่อยอ่ะเหลืออีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งไม่ได้นะครับจะได้โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะใส่โอกาสไปนะครับ ได้ไหมอ่าไม่ได้นะเอาโอเคพอยหมดแล้วนะฮะ ก็ เรา refresh ดูปุ๊บจะเห็นชื่อเราขึ้นเลยนะครับชื่อที่เราได้อันนี้คือมันเป็นผู้โชคดีแบบ real time เนี่ยมาได้ปุ๊บก็จะขึ้นโชว์นะครับ อ่านะครับ โอเควิธีรับบัตรนะครับดูไงนะฮะ อ่าดูข้างบนเนี่ยข้อความนะครับ เข้าไปที่ตรงนี้ครับข้อความเลือกข้อความจากการสุ่มนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะฮะ อ่าจะเขียนว่า รอการตรวจสอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมได้กี่ใบนะฮะ อ่าครับประมาณได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนครั้งที่สุ่มนะครับโดยใช้โอกาสทุกครั้งเลยนะครับอย่าลืมนะครับให้ใช้ point ฟรีนะครับในการสุ่มนะครับไม่อยากให้เสียเงินเติมนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ไอ้ตรงนี้นะครับก็คือรอตรวจสอบนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงภายในนะครับบางทีก็หนึ่งชั่วโมงบางทีก็สิบนาทีก็ตรวจสอบเลยแล้วแต่แอดมินเขานะครับอ่าเมื่อได้บัตรแล้วนะครับก็มากดยืนยันการรับบัตรตรงนี้นี่ครับอ่า กดอย่างนี้ครับจะมีเลขบัตรขึ้นมาผมกดให้ดูหนึ่งอันนะครับ นี่นะครับเลขบัตรเอาไปเติมได้เลยนะครับเอาไปเติมได้เลยนะฮะ ก็นะครับเลขบัตรส่วนหนึ่งนะครับ TrueMoney ที่ผมได้ฟรีจากที่เพื่อนๆสนับสนุนเนี่ยผมจะนำไปแจกใน อ่า Indie Channel Fanpage Indie Channel นะครับอย่าลืมไปติดตามร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์คลิปนะครับถ้าชอบกดไลค์คลิปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ